ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับ มาดูราคา บิตคอยน์ กันจะเป็นไง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนสวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก นะครับ โอเคตัว บิทคอยน์ นะ แท่ง Day นะครับ แดงแป๊ดนะครับ วันนี้ก็มีความแบบถ้าปิดอย่างนี้เนาะดูแล้วเนื้อเทียนมัน engulf นะครับ engulfing เป็นแท่งแดงเนาะ ปิดต่ำกว่า หกหมื่นสามพัน ก็รู้สึกจะดูไม่ค่อยจะดีนะน้อง ทั้งที่เมื่อวานนะดูแบบเขียวดีเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเจอสวนแดงมานะครับ มีความเสียวนะ คล้ายๆแท่งนี้เปล่าวะ นะครับ หน้าตาก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ก็ แนวโน้มนะครับ ผมก็คิดว่ารอบนี้น่าจะ ต้องย่อก่อน สักทีเหอะนะ แต่มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ อันนี้นะ ยุคนี้เนี่ยคือเอาแน่นอนอะไรมากไม่ได้นะครับ <laughs> เสียวนะ เสียว แต่ก็เอาเป็นว่า strategy นะครับ ที่ผมคิดไว้นะ ก็คือยังเป็นย่อรับเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดู time frame week นะครับ Sto time frame week เนี่ยเริ่ม ตีโค้งกลับแล้วนะครับ เป็นรูปถ้วยแล้วนะครับ เนี่ยคล้ายๆตรงนี้นะครับ ก็ เราก็ลุ้นกันดูต่อนะครับ ว่าแท่งเดี๋ยวแท่งถัดมาเนี่ยหน้าตาเป็นไง มันจะหลุด อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ไหมนะครับ หลุด หกหมื่นหนึ่งพัน หรือเปล่า ถ้าไม่ได้หลุด หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าก็จุดคัดเหมือนเดิมนะ ผมยังคัดอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะครับ คืออารมณ์อารมณ์ว่าหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ย เดี๋ยวรอเล่นรอบใหม่ดีกว่านะครับ ค่อยไปย่อย time frame เล็กๆ แล้วก็ค่อยเข้าเอานะครับ ตรงนี้นะก็เสียวๆอยู่นะครับ ก็ลุ้นนะครับว่าให้มันทำท่านี้นะครับ เนี่ยนะ ให้มันคล้ายๆชุดนี้แทนนะครับ ก็คือลูดลงนะครับ แล้วดึงขึ้นอย่างรวดเร็วฟรืดมีแรงซื้อคืนกลับมา ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ถือว่าตัวนี้เป็นการย่อที่จบแล้วนะครับ เนี่ยคล้ายๆแท่งนี้นะครับ ลงมาฟึดนะครับ แท่งถัดไปนะ ไม่ใช่แท่งนี้นะ ฟึดแล้วก็กลายเป็นไส้นะครับ อ่า ถ้าอย่างเงี้ยสวยนะครับ แล้วก็ยิงต่อได้อยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ก็ ดูใน time frame day ก็ถ้าเอาจริงๆนะครับ ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ ก็ คิดว่าอาจจะมีแดงสัก สองสาม วันติดกันนะครับ แล้วค่อยดึงขึ้นเป็นเขียวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใน time frame day จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็สอดรับกับ time frame week นะ บางทีมันติดเทรนนะครับ มันอาจจะแบบ ชุดนี้อาจจะแบบ ติดแนวต้านตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ยิงลงก่อนนะครับ ค่อยดันขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ ลงขึ้นเป็น A A B C อย่างเงี้ยนะครับ แล้วค่อยยิงขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในชุดย่อย สี่ ชั่วโมงกันนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ มันยังไม่ได้เสียทรงอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาตีเป็น trend line ตรงนี้ดีกว่านะครับตึ๊บนะครับ แกนเวลามันใกล้เคียงแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยมันต้องย่อลงมานะครับอาจจะแถวๆหกหมื่นหนึ่ง หกหมื่นสอง โซนนี้นะครับ ก็ แล้วเดี๋ยวถ้ามันร่วงลงมาจริงๆสมมุตินะครับฟืดลงมาจริงๆฟืดนะครับ เราค่อยมาหาจังหวะตอนมันกระดอนแถวเนี้ยเล่นยิงขึ้นนะครับ ถ้าเราลุ้นว่ามันขึ้นนะอ่า แล้วก็ไม่รู้นะว่ารอบนี้มันจะยังไงต่อ <laughs> นะ เนี่ยคล้ายๆจังหวะอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตุยมากนะตุยมากคล้ายๆชุดนี้อ่ะตีแบบไบแอดหน่อย เนี่ยชุดนี้นะ <laughs> ตีตีแล้วมันเอียงอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะครับคล้ายๆนะคล้ายๆ อาจจะมีกระดอนอีกสักคลื่นหรือเปล่านะครับเราก็รูดลงอย่างเงี้ยนะอ่าก็เรารอรอดูแล้วกันเนาะว่าออกอีท่านี้หรือเปล่านะครับคล้ายๆตรงนี้นะครับเนี่ยนะ ตรงนี้ก็ตีแบบไบแอดนิดนึงอ่ะเนี่ย ตุยตุยนะถ้าเมื่อไหร่มันคอร์สลงนะครับจริงๆก็เอาขอแค่แหย่จิ้มนิดนึง หกหมื่นสองพัน นะครับคือถ้าปิดต่ำกว่า หกหมื่น เนี่ยไม่สวยเลยนะครับแต่ถ้าเกิด อ่าเลยปิดปิดแบบว่าแล้วก็ลากขึ้นนะครับก็จัดว่าดีนะอาจจะมีอีกคลื่นหนึ่งนะครับ อ่ามาให้เราลุ้นนะครับลุ้นฟึบเบรกตรงนี้นะครับเรา ย่อแรงอ่าอันเนี้ยก็น่าสนใจนะครับ ตรงนี้นะก็ยังไม่ได้มีสัญญาณในการเข้าซื้อหรืออะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูสัญญาณใน Stochastic นะครับ Stochastic Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับก็มันยังไม่ลงมาจิ้มนะครับก็ยังไม่ได้มีสัญญาณให้กดอะไรเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะผมคิดว่านะลูกนี้แหละนะครับลงมาเนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีลงมาฟึบนะครับแล้วก็ตอนมัน cross up นะครับค่อยกดนะครับค่อยทยอยกดทีละนิดนะครับ อ่าพอมันเสียวนะตรงนี้มันปิ่มแล้วนะมันเสียวว่ามันจะเป็นชุดนี้ไหมนะครับหรือถ้าลุ้นนะก็ลุ้นให้เป็นชุดประมาณอย่างนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ เออขอแบบยกยกโลหน่อย <laughs> เสียวเหลือเกินนะเสียวมันหลุดเหลือเกินโอเคสี่ชั่วโมงนะครับก็คงมองได้แค่ประมาณนี้นะครับ แม็กดีสี่ชั่วโมงก็ เริ่มแบบ เอ้ยฉันจะร่วงแล้วนะอ่ะมันก็ตุยๆอย่างนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะลงนะครับแต่ว่าไม่รู้ลงลึกลงลงน้อยขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาตี ชุดนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็ดูเหมือนห้าขึ้นแล้วเนาะ ประมาณนี้เนาะก็เนี่ยหกหมื่น หกหมื่นหนึ่งนะครับ อยู่ในโซนเหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ ลองไปพิจารณากันดูนะโซนแถวๆหกหมื่นนี่ก็น่าสนใจนะครับ ลงมาแค่ แย่ๆพอนะ ปรับแล้วดึงขึ้นเลย <laughs> น่าจะดีนะแถวหกหมื่น หกหมื่นหนึ่งนะครับก็น่าสนใจนะครับราคาตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูหนึ่งชั่วโมงกันนะครับหนึ่งชั่วโมงนี้เหมือนจะสู้กันหนักหน่วงนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะก็ เล่นเป็นรอบสั้นๆพอได้อยู่นะครับตรงนี้นะ แล้วก็สัญญาณ buy มันขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อน loop ตรงนี้นะครับนี่ มียึกยักสองทีนะครับในก้อนตรงนี้นะครับยิงขึ้นนะครับ break high อยู่นะ อ่ะย่อลงอันนี้นะครับไม่หลุด low นะครับ ยิงขึ้นเฮ้ยเหมือนจะ break high นะถ้าดูในขึ้นอของของตัวชุดนี้นะครับ ยิงขึ้นตรงนี้นะปึ๊บ ทั้งก้อนนี้เลยนะ อ่ะมี break high นะครับ break high นิดเดียวนะครับตอนนี้ลูดลงนะครับลงมา oversold นะครับก็ยังไม่หลุด low นะ เออจะบอกว่ามันเสียทรงมันก็ไม่ได้นะครับเพื่อนก็วัดใจอยู่ชุดนี้แหละนะว่านายจะหลุดลงมาหรือเปล่าอ่ะผมให้เหมือนเดิมนะสองหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยอ่ะหกร้อยแล้วกันนะโซนนี้นะครับเดี๋ยววาง alert รอไว้เลยนะ ถ้า alert ดังก็ คงต้อง cut นะครับตามระบบเลยแต่ถ้า ไม่ดังนะก็อืมเฮ้ยเดี๋ยวผมขอโทษทีนะผมขอเลื่อนมาอยู่แนวรับตรงนี้แล้วกันนะ หกหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบแปด นะครับถ้าหลุดตรงนี้นะผมออกเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาหาจังหวะเข้าแถว หกหมื่น นะครับเหมือนอย่าง time frame สี่ชั่วโมงนะครับตรงนี้นะก็เป้าหมายนะอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าหลุดนะครับแต่ถ้าไม่หลุดนะครับก็ดีเลยนะครับตรงนี้นะยก low อ่ะ ยกให้ อ่ายก low แล้วก็มีทำ higher high เรื่อยๆนะประมาณนี้นะครับ ก็ตุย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 พี่กลนะครับเดี๋ยวมาดูในอดีตกันนิดนึงนะครับเอามาเทียบเคียงกันเนาะ ในอดีตนี่ ไม่ขายนะอ่ะถ้าเอา time frame หนึ่งชั่วโมงมาจับเนี่ย เออเฮ้ยมันไม่ขายเว้ย นี่ถ้าเอา time frame หนึ่งชั่วโมงมาจับเนี่ยตรงเนี้ยมีความคล้ายกว่านะครับก็คือ เนี่ยมันตุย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 ตรงเนี้ย sideway sideway นะครับก็เสียวว่ามันจะเป็นชุดประมาณชุดนี้นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าเอ๊ะมันทำ higher high มันทำอะไรยังไงต่อนะครับพอดีมันเป็น higher high ไง ก็อาจจะแบบย่อนิดย่อหน่อย sideway up หรือเปล่านะครับในในชุดในชุดที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะ ผมว่า เสียวอะดูดิ <laughs> ลุ้นลงมานะเหลือไม่กี่ไม่กี่นาทีปิดแท่งแล้วนะครับก็ ตรงนี้นะก็มีเทรนประมาณนี้นะว่าสมมุตินะครับถ้าเรามองว่ามันจะขึ้นนะครับมัน break trend line เส้นนี้ขึ้นมาเนี่ย อ่ามันก็น่าสนนะว่า เฮ้ยมันจะเปลี่ยนเป็นขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึงนะ break trend เขียวนี้นะครับเขียวเข้มเลยอ่ะเส้นใหญ่นะครับถ้าเบรกเส้นนี้นะครับหรือว่าปิดเหนือเส้นนี้ได้นะครับก็จัดว่าดีนะครับ เดี๋ยวเพิ่มการแจ้งเตือนนิดนึงนะครับ โอเค ปิดทับเมื่อไหร่ก็จัดไปนะครับเพื่อนตัวเส้นตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นกดในระยะ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเบรกได้นะครับ ก็ลุ้นนะครับดีดขึ้นต่อนะครับ ตัวนี้ก็สี่ชั่วโมงมันดูแบบ แต่มันโอ้โหมันพูดยากนะเพื่อนๆเนี่ยนะ ไม่แน่นะครับว่า สี่ชั่วโมง อาจจะแท่งนี้ปิดปุ๊บเนี่ย ตัว stochastic อาจจะลงมาปิดต่ำก็ได้นะครับ นี่ไม่แน่ใจเลย คือมันลงเข้มมา ทั้งวันเลยนะเพื่อนเนี่ยนะ ปิดเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานเนี่ยขึ้นไป higher high ทีเดียวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะ รูดทั้งวันเลย เรียกว่าทุกแท่งสี่ชั่วโมงนะ ดู ตุยไม่ดีเลยนะครับ ย่ำแย่ตลอดนะครับ ก็ ลองดูนะ มันอาจจะเป็นคลื่นชุด A B C อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนตัวนี้นะ A B C นะครับ แล้วก็จบเลยนะครับ เนี่ยนะ ลงมาเป็น A ขึ้นไป สองคลื่นเป็น B นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออมโนว่าจบแล้วก็ได้นะครับ อย่างนี้นะ ถ้ามโนว่าจบอย่างนี้นะครับ correction เป็นชุดเป็น flat ตรงนี้นะครับ ก็ อืม ยิงขึ้นต่อหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวรอดูตอน break trend line นะครับ แนวคิดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ มาดูตัวที่รูดเยอะนะครับ รูดลงมาเยอะนี่ คุณ Ether เลยนะ คุณ Ether นี่เล่นผมแล้วนะครับ <laughs> คุณ Ether ดูเหมือนจะยูเทิร์นนะเพื่อนเพื่อนลองดู เนี่ยนะ โอ้โห นี่ Evening Star ปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเราดูตอนปิดแท่งนะ ถ้าปิดต่ำกว่า สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ โอ้โห ไม่ดีเลยนะ ดูดูไม่ค่อยจะดีนะครับ เนี่ย มันจะเป็นชุดเหมือน U-turn นะครับ เพื่อน ตัวนี้นะ เป็นเหมือน Evening Star นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแท่งขึ้นมา แล้วก็มีเป็น โดจิตามมาด้วยแท่ง ถ้าปิดเข้มปิดปิดต่ำนะครับ ปิดต่ำกว่าแท่งเขียวตรงนี้นะครับ ก็ตัวใครตัวมันนะครับ ตัวนี้อาจจะต้อง อาจจะต้องขายออกมาก่อนนะ <laughs> ที่ซื้อมาอาจจะต้อง เออลดลดปริมาณพอร์ตนะครับ เพราะว่า มีความเสี่ยวว่าแท่งถัดมาเนี่ยจะฟืดรุนแรงนะครับ เสียวมาก ก็เดี๋ยวรอดูกันนะของ Ether นะ เนี่ย Ether แต่พอมองในสี่ชั่วโมงนะ Ether ตรงเนี้ย พี่เขาอยากจะลงมาจุ่มมาแหละนะเนี่ยลงมาจุ่มก็อาจจะเป็นจังหวะรับของใครบางคนนะครับ แต่ก็รับตรงนี้นะทยอยรับแล้วกันนะครับเพื่อน แต่มันยกยก low ตลอดนะ ตัว Ether นะก็สี่ชั่วโมงยังยก low แบบอย่างเงี้ยมีโอกาสที่มันจะดีดขึ้นต่อเป็นอีกลูกคลื่นหนึ่งนะครับ แต่ว่าค่อยๆทยอยรับแล้วกันนะเพื่อนๆมืออาจจะแตกได้นะเนี่ย ดูในหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลอง เอาไปพิจารณากันดูนะว่าเอ้ยมันเริ่มตีโค้งแล้วอะเออเรามารอรับตอนมันตีโค้งตีโค้งคืนกลับไปดีกว่าไหมนะครับนะถ้าเกิดรับไม้นี้ไม้เดียวพอแล้วก็รอมันยกโลอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยมาเข้าแถวตรงนี้ก็ได้นะครับ ไอ้ก้นตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเล่นกันนานหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้เลย โอเค จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับเช้านี้เดี๋ยวสรุปท้ายคลิปกันนะครับ ท้ายคลิปวันนี้นะครับก็ตัว Bitcoin นะ เท่าที่ดูนะครับ เท่าที่มีประวัติ history ให้ดูในปัจจุบันตอนนี้นะ time frame อ่า time frame ใหญ่เนี่ย time frame day ปิดดูเหมือนจะไม่ค่อยดี ถ้าปิด ถ้าวันนี้นะปิดราคาอยู่แถวแถวสักหกหมื่นสามพันแถวแถวเนี้ยก็ดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่ามันจะ มันจะแบบ มีความเรียกว่าเหมือนพวก engulfing แล้วกันเนาะเออ ก็ไม่รู้ว่าเป็น engulfing หลอกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีแท่งเขียวสวนนะครับ engulfing ที่ผ่านมาก็อาจจะไม่นับแล้วกันเนาะอ่ะเอาเป็นว่ารอลุ้นกันดูนะครับ ส่วน time frame สี่ เอช นะครับ ก็น่าจะเป็นจังหวะย่อลงมานะครับ ใครที่รอหรือเล่นใน time frame นี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ น่าจะมีจังหวะให้รับได้สักไม้หนึ่งนะครับ ส่วนใครเล่น time frame หนึ่งชั่วโมงนะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็อารมณ์เหมือน ถ้าในตัว Bitcoin นะ มันยังไม่ได้เสียทรงนะเพื่อน มันยังทำ higher high แล้วก็ทำอ่า higher low นะ ก็คือยก low ตลอดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีอาการว่าเสียทรงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แม้กระทั่งใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ผมก็เลยมองว่า เออ ตอนนี้ลุ้นนะครับว่าอย่าให้มันหลุดในแนวประมาณ หกหมื่นสองพัน นะครับ หกหมื่นสองพัน เนี่ย หกหมื่นสองพันห้าร้อย หรือ สี่ร้อย ประมาณนี้แหละนะ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมานะ ก็จะมีแนวรับใหญ่นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ถึง หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะ Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม